ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการ What the Tea นะครับ และวันนี้นะฮะเราอยู่กับอีกหนึ่ง queen นะฮะที่ถูกส่งตรงมาจาก episode ล่าสุดเลย นั่นก็คือเบนเซดีวา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ้าของวลีดังนมมีกีผ่า ฟ้าดินเป็นพยานเบนเซ
สวัสดีว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่เบนค่ะ โอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ What the Tea ของเรา และนี่คือ Eliminated Queen คนล่าสุด ที่ถูกส่งตรงมาจากรายการ Drag Race Thailand Season 3 นะฮะ คนจะมองว่า
ค่ะ
เฮ้ย พี่เบนเป็น queen ที่แบบ old school เราแบบภาษาบ้านๆคือเขาจะมองว่าเราแก่
อ่าฮะอ่าฮะ แก่ก็คือก็แก่จริง แต่แบบว่า ลึกๆแล้วเรายังไม่แก่ แต่เราแค่แบบว่าเราเห็นอะไรต่างๆในโลกใบเนี้ย
มาเยอะกว่าคนอื่น
มาเยอะกว่า น้องๆหนูๆลูกๆที่อยู่ในรายการ
ก็คือจากลุค Meet the Queen ลุคแรก ตัวฟันเองอ่ะก็จำพี่เบนว่าโอเคคงเป็นแบบสไตล์ traditional showgirl จ๋าๆเลยอย่างเงี้ย
โชว์เป็นคาบาเร่
Showgirl คาบาเร่จ๋าๆ
ไอ้ลุค promo เนี่ยเราตั้งใจ ว่าอยากให้ดูเป็นคาบาเร่ เหมือนแบบว่า silhouette ของมันก็เป็นแบบผ้ายีนนะผ้ายีนมือสอง
เป็นเดนิมมาทำ
ยุคเราเนาะเราก็เป็นคนที่ชอบใส่กางเกงยีนอะไรแบบนี้ค่ะคือเราก็อยากให้มันแบบดูสมัยใหม่ให้คนคิดว่าว้ายเยเบนเยเบนทำอะไรยะทำได้เหรอยะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่คนรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะพี่เบนซ์หมายถึงว่าแบบพี่เบนซ์เป็น
ใช่
queen คนหนึ่งที่เสิร์ฟความน่าตื่นเต้นให้กับคนดูอะทุก episode พี่เบนซ์
แล้วเราก็ชอบด้วยแหละกับสิ่งอะไรใหม่ๆคือเหมือนแบบว่า เราก็เป็นแบบในยุคของเราอะเนาะโชว์คาบาเร่มันก็ อยู่ในวงแคบๆของตัวเรานะครับแค่ตัวเรานะ
ใช่ใช่
ก็มีแบบน้องๆมาป้อนข้อมูลให้เราก็เหมือนแบบ มีอันนี้เข้ามาอันนี้เข้ามาเข้ามามันก็เริ่มแบบสนุกแล้วเอ้ยมันจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็สนุกกับมัน
ว่าเราก็เดินไปตามยุคสมัยอะไรเงี้ยแล้วคนก็ยัง่แบบติดตามแฟนคลับพี่เบนเยอะมากนะคะเผ่านมมีกีผ่าน
ใช่ใช เราดีใจนะที่มีคนพูดถึงเราตอนแรกในใจเราไม่คิดว่าจะมีคนเชียร์เราเยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบยังไงก็ขอ่ขอบคุณทุกคนที่เชียร์
ใช ใช่พี่เบนชอบ challenge ไหน มากที่สุดฮะ
ชอบเนี่ยแหละตัดเย็บเสื้อผ้านี่แหละเราอ่ะเป็นคนชอบ ทำเสื้อผ้าบางอย่างเราก็ทำเอง แล้วก็เราก็ได้ไปอยู่ในเบื้องหลังของดีไซเนอร์บางท่านด้วย
ก็คือแบบว่าเป็นอะไรที่คุ้นชินเป็นอะไรที่คุ้นมือแต่ว่าพูดเลยว่าฝีไม้ลายมือคือสมมงสุดๆเลยนะฮะ
ใช่
มีหลายคนพูดด้วยว่า episode นี้คือแบบแอบเสียดาย
อ่าฮะ
ที่เป็น
ทำไมไม่มอง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมี
มี
challenge ไหนอีกไหมฮะที่แบบว่าอุ้ย นอกจากตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วเรารู้สึกว่าแบบอุ้ยเราชอบมันมากๆเลย
ไอ้พวกที่ต้องแต่งหน้าเร็วๆเพื่อแบบเป็น quick drag อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ท้าทายเราเพราะว่า เราก็เนิบๆเนาะเป็นคนแบบว่าแต่งหน้าไม่ค่อยเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบทำให้เราแบบว่า มีสติมากขึ้น ว่าต้องเธอต้องทำนะเธอต้องคิดไปด้วยแต่งหน้าไปด้วยคิดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรามาพูดถึง episode ที่เป็นเหตุผลที่ทำให้พี่เบนต้องมานั่งอยู่ตรงนี้บ้างดีกว่า <laughs> นั่นก็คือ episode ที่ 5 episode ล่าสุดนั่นก็คือ
ใช่ใช่
Snatch Game อยากพี่เบนเล่าหน่อย พี่เบนสวมบทบาทเป็นมารินมอนโร
ใช่ค่ะ
ณตรงนั้นอยากรู้ว่าเอ้ยเตรียมตัวอะไรมากับ character นี้ฮะ
Snatch Game เนี่ย เขาก็ขึ้นชื่อว่าเป็น
challenge ปรับเซียน challenge ปรับเซียนรายการ
แบบ ถูกต้องปรับเซียนคือเล่นอะไรไปบางทีมันก็ไม่เข้าไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราอะ คิดมาอยู่แล้วว่ามารีเลียนเนี่ยเขาเป็นคนสวย
ใช่
เราก็อยากที่จะเป็นเหมือนมารี
เราพูดได้เลยค่ะว่าเราก็เป็นคนสวย
พูดได้หรือเปล่า
พูดได้เลยค่ะนะตรงนี้เราชมตัวเองได้พี่เบนซ์เพราะตาเนื้อคือสวยตะลึงมากนะคะพูดเลยตรงนี้
ขอบคุณค่ะก็คือเนี่ยเราก็เตรียมตัวมาว่าเป็นมาริลีนด้วยชุดด้วยทรงผมการแต่งหน้าคือแบบตั้งใจแต่งหน้ามากแล้วก็แบบบอกเลยว่าวันเนี้ย ตัวเองอะที่มองกระจกคือว่าทำไมฉันเหมือนมาริลีนจังวะ คือแบบโคตรสวยเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่สวยจริงนะคะสวยจริงลุคเนียนจริงแต่ว่าสุดท้ายก็อาจจะไม่ตรงจริต
อ๋อ อะไรแบบเนี้ย อ่าฮะประมาณนั้นประมาณนั้นไอตัวเราอะเราเต็มที่ทุกอย่างเราก็พยายามดูรอบข้างว่ามันจะต้องไปด้วยกันแล้วก็กรรมการที่เขาส่งมุกมาอะไรต่างๆที่ต้องทำอะเราก็ว่าเราก็เต็มที่ที่สุดแล้ว
อาจจะไม่ตรงจริตกับกรรมการอะไรอย่างเงี้ย
ในแบบว่า อะไรนะความที่เราแบบว่าครั้งแรกที่เรา มาเล่นเกมนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
คิดไหมว่าเราจะต้องลงมาเป็น bottom
คิดอยู่นะ เป็นคนที่คิดทุก episode อยู่แล้ว ใช่ตั้งแต่ episode แรกเลย episode แรกนี่คือแอบใส่ชุดไว้ข้างในแล้วด้วยนะ
เตรียมพร้อม
lip sync แน่นอนฉัน
เตรียมตัวมีแผนสำรองไว้เสมอ
มีแผนสำรองไว้เสมอ
อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ถามบ้างดีกว่าหลังจากจบ Snatch Game ไปโจทย์ในรันเวย์ของ episode นี้นั่นก็คือตัวตลกใช่ไหมเป็น Sexy Clown ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ Sexy Clown ใช่
ใช่ซึ่งพี่เบนก็เลือกเสิร์ฟลุคในลุคที่เป็นตัวตลกที่เป็นร้องไห้
ใช่ค่ะ
อยากถามเกี่ยวกับลุคนี้นิดนึงฮะว่าทำไมถึงแบบว่าเสิร์ฟลุคนี้ออกมาอะไรเงี้ย
อ่าฮะที่เสิร์ฟลุคเนี้ยลึกๆเลยนะคะที่แต่งหน้าเศร้าอ่ะเพราะมันก็เศร้าจริงข้างในเราเศร้าจริงตอนนั้น
เพราะว่าจากตัว challenge เหรอคะหรือว่าอย่างไง
ไม่เกี่ยวกับ challenge ชุ
อ๋อ
ดที่เราทำไปอ่ะคือมันทำครบแล้วแหละแต่เราเอามาไม่ครบ ถุงมือเอยเลกกิ้งต่างๆไม่ได้มีเข้าไป
ซึ่งเป็นส่วนอื่นที่ต้องเติมให้เต็ม
รองเท้าด้วยใช่ แล้วเราก็ต้องหาตรงนั้นแหละอีลูกโป่งเนี่ยเราก็เตรียมไปอยู่แล้ว
ก็เป็นลุคที่แบบไม่ใช่ลุคจริงๆที่เราเตรียมเข้าไป
อะไรอย่างเงี้ย
จะได้เห็นไหมฮะในฐานะแฟนรายการเราจะได้เห็นแล้ว
เห็นสิคะ
อ๋อรอติดตามได้เลยทำออกมาให้แฟนรายการแฟนด้อมนมมีกีผ่าได้เห็นอยู่แล้วแน่นอน
แน่นอน แน่นอนค่ะเผ่านมมีกีผ่าจะได้เห็นแน่นอน
บอกเลยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะลุคนี้ 100%ทีนี้พอหลังจากเรื่องลุคไปก็อย่างที่เราพูดคุยกันไปก่อนหน้านี้เนาะก็คือ bottom
ค่ะ
ก็เป็นของพี่เบนซ์กับจีจี้อะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นตอนเขาประกาศว่าเป็นแบบเราเป็น bottom สองคนรู้สึกยังไงบ้าง
เรื่อง lip sync อ่ะเราอ่ะสู้ได้
อืม
แต่ถ้า perform อ่ะน้องเขาก็ปึงปังฉีกขาทวิตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราแล้วเราจะไปสู้เขาได้ไงแขนขาเราก็ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมพี่เบนซ์ถึงจะเลือก keep character ที่เป็นแบบตัวตลกร้องไห้ในการ lip sync ตลอดเวลา
ก็ หน้ามันไปขนาดนั้นแล้วอะ หน้ามันเศร้าขนาดนั้นแล้วต่อให้เรายิ้มอะมันก็ไม่ยิ้ม
มันดูฝืนมันดูฝืน
ใช่ลองดูสิคะดิฉันยิ้มตลอดเวลาแต่มันไม่ยิ้มเพราะว่ามันแบบอย่างเงี้ย
มันบึ้งไปแล้ว
อยู่ตลอดใช่เราก็เลยต้องแบบ เต้นแบบเศร้าๆเหงาๆหงอยๆ
เล่นไปเรารู้ตัวว่าณตอนนั้นเป็นยังไงเราก็บิวอัพตัวเองไปในเวนะตอนนั้น
อะไรใช่ ซึ่งเราคิดตลอดเวลาว่าควรจะต้องทำยังไง
โอเคจากการเข้ามาเป็นหนึ่งใน Ru Girl เนี่ยหนึ่งในผู้แข่งขัน Drag Race Thailand Season 3ในครั้งนี้มันเปลี่ยนชีวิตพี่เบนซ์ไปยังไงบ้างไหมฮะ
เปลี่ยนมากนะคะ
ยังไงฮะพี่เบนซ์
ก็คือ คนรู้จักเรามากขึ้น จากที่เราเป็น showgirl อ่ะคนก็รู้จักเราแล้วในกลุ่ม showgirl แต่เนี้ยคือเราไปแบบไปซื้อของพาหุรัตน์เจริญรัตน์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เดินเลือกด้วยแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วก็มีแบบน้องๆมาทักอุ้ยคุณแม่หนูเชียร์คุณแม่อยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอุ้ยมันดีใจอ่ะที่เขาแบบว่าอย่างน้อยเขาก็ยังแบบรักเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคิดเห็นยังไงฮะกับการที่คนเรียกเราคุณแม่และก็มีควีนในรายการนับถือเราเหมือนแม่ณตรงนั้นฮะ
ก็ มันชินแล้วแหละในรายการก็คือเด็กสุดก็คือกอตแลนด์ใช่ป่ะกอตแลนด์นี่คือเป็นลูกเราได้นะ
ใช่ ระยะห่างคือเท่าหนึ่งเลยพอดี
20 ประมาณ20ปีอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้เป็นลูกเราได้เลย
ก็คือแบบว่าแต่ทุกคนก็ เหมือนแบบพี่เบนเป็นร่มโพทุกคนจะพูดเหมือนกันว่าพี่เบนเป็นร่มโพร่มไทรในรายการอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยไม่เราก็คอยให้กำลังใจทุกคนแหละแม่หนู challenge นี้หนูรู้สึกไม่ดีไม่เป็นไรสู้ๆนะลูกเราเป็นกำลังใจให้กับทุกคนอยู่แล้ว
โอ้โหหนูอยากให้พี่เบนซ์ฝากอะไรถึงเหล่าบรรดาควีนที่กำลังอยู่ในรายการหน่อย
ลูกก็ต้องสู้กันต่อไปแต่ยังไงอย่าลืมดูใจตัวเองด้วย เพราะว่าใจเราอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าใจเราไม่นิ่งใจเราไม่สู้มันไปต่อไม่ได้ยังไงก็รักทุกคนนะคะ
โอ้โหและนี่ก็คือโอวาทนะคะโอวาทจากหม่อมแม่ของรายการนะคะจากเผ่านมมีกีผ่านะคะทีนี้ขอให้พี่เบนซ์ฝากผลงานมากดีกว่าฝากกับแฟนๆรายการ
อีกแล้ว
Drag Race แล้วก็ What the Tea ได้เลยค่ะ
ถ้าอยากมาดูโชว์นะคะก็คือเบนเซ่จะโชว์ที่ House of Hill ทุกวันพุธและวันพฤหัสนะคะส่วนถ้าใครอยากไป ทานดินเนอร์บนเรือสำราญเจ้าพระยาก็จะเจอเราได้ที่เรือ Riverside Bangkok กับเรือเวล่าครูซนะคะยังไงมาเจอกันได้นะคะแล้วอย่าลืมนะคะถ้าใครหิวอยากกินอาหารรสแซ่บๆอาหารอีสานนะคะมาเจอกันได้ที่ร้านยำรสแซ่บเจริญนครซอย9นะคะรับรองแซ่บแน่นอนค่ะ
วันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณพี่เบนด้วยที่เป็นเกียรติมานั่งให้สัมภาษณ์จริงๆนะฮะแล้วก็ขอบคุณแทนไฟรายการ
ขอบคุณมากจริงๆยินดีมาก
What the Tea ด้วยนะฮะ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามนะครับ ทุกวันศุกร์นะฮะ1 ทุ่มตรงนะฮะทาง LINE TODAY นะครับแล้วก็ YouTube Channel นะครับ LINE TODAY POP นะฮะสำหรับวันนี้นะคะฟ้านนะฮะแล้วก็พี่เบนเบนเซ่ดีว่านะฮะต้องขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ